ทีมงานหยังนี่
อันนี้ทีมงานหยังครับ
<laughs>
สมชายมิวสิคครับ
มามื้อนี้ให้เพิ่นมาเฮ็ดมีหยังให้ครับ
มาอยากให้เสียงเบสมันกระชับขึ้นครับ เสียงกลางมันใสมันเคลียร์กว่าเก่าไหมครับ
บ่เฮ็ดแล้วเป็นจังได
สมคำลำลือครับ
เว้ย ถามกันเว้ากันยาวๆเนี่ย
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วกับบ่ทันเฮ็ดเป็นจังไดครับ
ต่างกันแห้งครับ ต่างกันแห้ง
ต่างกันแฮง
ต่างกันแห้ง
ต่างกันแฮง
ตอนแรกเป็นยังไงครับตอนแรก
ตอนแรก
ตอนแรกเสียงลกหูครับ เบียดกับเบ้อเบ้อแน่
เออ โอ้
เสียงกลางมันกับบาดบาดหูแน่ครับ
อืม
มาไม่กะมันกะเสียงมันบ่หนวกหูมันบ่รำคาญไหมครับ
อืม ไพ่เบิ่งตู้ไพ่เบิ่งตู้นะถามแนวว่าพิธีกร
ไปเบิ่งตู้เอาถือ
เอาไป
เอามาเบิ่งตู้ครับ เบิ่งตู้
เออ ตัวหยังตัวหยังครับ
ตู้สูตรหยังครับนี่
มันจักบอกมึงเถอะครับมันตี เอา มันบอกมึงถึงไง
ตู้เฮ็ดเองบ่
มันตีเองครับตีเองครับ
ตัวเฮ็ดเอง ตัวหยังก็ได้ตัวเฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเองกันบ่
ตีเองหมดทุกอย่างครับ
เฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
ครับ
โอ้ตู้เสียงกลางใส่เน็ตเวิร์ก
เสียงกลางสื่อเอาแต่ในเวิร์ด ครับ
ซื้อแต่เน็ตเวิร์กมาใส่
แม่นครับ
เออ สิบ อ๋อ เวทเทคนิคเวทเทคนิค
เบสจักนิ้วครับ
18 ครับ
18 นิ้ว
ครับ
อ๋อ ว่ามีซื้อ
ดอก ของอีหยังดอก
ดอกของบีทีครับบีทีทั้งหมดเลยครับก้างกับบีทีครับ
วิธี
อ๋อ BT
วิธี
BT ค้าง
ก้างแหลมเป็นต้องแปดครับ
อ๋อเชียงแหลมตองแปด
แม่นครับ
จรวด
จรวดหัวจรวด
อ๋อจรวด เชียงเบ็ดแม่เล็กก้อนเดียวป่ะหรือสองก้อนที่เขา
ก่อนเดียวครับ ก่อนเดียวครับ
อ๋อก้อนเดียวนะครับ
ก่อนเดียวสไปเดอร์สองสัตว์
แม่นครับ
บ่ <laughs> เอามาเบิ่ง อันใดอีกครับ
อะไรอีกเครื่องเข้าไปเครื่องครับ
เบิ่งเครื่องเบิ่งเครื่องเพิ่น
ไปเครื่องไปเครื่อง เออ เอาอันนี้ครับเบียดว่าหันครับ
เอาอันใดครับเบส
FA ครับ
เอาไอ้เบรก
FA ครับ
ข้างละจักดอกจังใดแน่
เมโลเทค FA ข้างละสี่ครับ
ข้างละสี่
ครับ
อันข้างล่างล่ะครับ
ข้างล่างข้างละสองครับ
ล่างข้างละสอง
แม่นครับ
ข้างละสี่เดี๋ยวนะ อ๋อเขามี12 ใบ เขามีตู้เบส12 ใบ
12ใบ
ไม่มีก็มี
NTS นี่ครับก้างข้างละ สองใบครับ
อ๋อได้บอกไปเลยอันใดเป็นได้
นี่
นี่ครับนี่โต้พระเอกคนครับ
พระเอกพระเอก
เออ
พระเอกของงานแม่นบ่นี่
แมน
ก็ สิมีอหย่างเนี่ยโอ้อหย่างล่ะ ไรเนี่ยไรเนี่ยไรจากขบวนเอาใส่ไม้อหย่าง
มี อันนี้บ่ อันนี้บ่
ชุดนี้ใส่ไม้อหย่าง
ไม่หยังนี่เอิ้นไม่หยังนี่ ยี่ห้อหยังนี่ อ่านบ่ออกเด้
โอ้แล้ว พี่เนี่ยเป็นคนแนะนำซื้อครับนี่คนซื้อคนแนะนำครับ
เออ คนซื้อก็บอกติล่ะคนซื้อไหม
บ่ฮู้ครับผมบ่ฮู้อ่านบ่ออก เห็นแต่ว่ามันเสียงมันราคามันก็พอได้ใส่ก็เลยซื้อมาให้เพิ่น
เออ
อันนี้มีก็เป็น XL 3ไอ X32 แหลกครับ
เออไม่ใส่เจ้าของเนี่ยไม่ใส่เออ
บอกมาซะก่อน อันนี้เป็น
นี่แหละพี่อันนี้มีแต่คนแนะนำครับซื้อครับ
อันนี้ก็แนะนำให้ซื้อรอซื้อ
เออ
X32 แหลกอันนี้ก็บอกเพิ่นว่าวุฒิว่าเพิ่นสิซื้ออีหลี เพิ่นก็ซื้อแต่เจ้าของบ่ได้ใส่
เออ
อันนี้เอิ้นหยังนี่ฟ้าบ่
เออ
อีปี
FA ครับเบส 4 4
กลาง
ทางละสี่
ข้างละ 4ครับ
ละสิ
อันนี้ NTS นี่ครับกลางข้างละ 4 ข้างละ2
ทางละสอง
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็
กลางแอมสอง
ครับก้างแหลมทางละสอง
เบส
กลางแหลม
อันนี้ก้างแหลม
อันนี้ก็กลางแหลมบ่
ก้างแหลม
อันนี้ก็กลางแหลมอ๋อข้างละ2คือกัน
ทางละสอง
อันนี้ก็เบ
ตัวล่างเบ็ด
สข้างละ4
ข้างอันนี้ข้างละสอง
ข้างละ2อันนี้ข้างละ4โอ้ครับ
อันนั้นแหละครับข้างในล่ะข้างในน่ะ
ข้างใน
ตัวนี้ว่าจะมามอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์เออ ออกไฟ100 แอมป์พอบ่100 แอมป์ครับ
เหลือ
เหลือ
เหลือ เออ มันหรอวางได้
เหมือนแล้วบ่ฮู้ว่าแล้ว
วางได้ เออทีมงานนี่อยู่ไสอะถ้าได้บอกมึงอยู่
ทีมงานนี่อยู่บ้านใดครับ
อยู่ บ้านม่วงหมู่3ตำบลคำผงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ครับ
เออ
ได้ยินบ่
<laughs> รับงานแนวใดรับงานแนวใดครับ
รับงานแนวใด
รับ
มีหลายอย่างมี
มัน
นี่
ดนตรีสดเวที
ดนตรีสดก็รับครับงาน
มวยก็รับ
เว้ย
แม่นเวทีมวยก็รับ
อ๋อเฮ็ดเวทีให้มวยจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้
เวทีมวย
แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยรับหรอกมวยมันขออนุญาตยาก
โอ้ขออนุญาตยาก
มวยเครื่องเสียงก็รับ
เขามวยขออนุญาตยากบ่ครับ
แม่นครับ
เพราะว่าโควิดนี่บ่
บ่มัน หลายขั้นตอนครับ
โอ้หลายขั้นตอน
แม่นครับไล่ตั้งแต่จังหวัดฮอดอำเภอครับ
เออ เอา หมายถึง เอาพี่เป็นคนจัดเลยบ่
บ่ครับเป็นคนรับแล้วก็มีพี่ผู้หนึงรับอีกต่อครับรับจัด
มันเป็นหน้าที่ของเวทีนะที่ต้องไปขอนั่นนี่แม่นบ่
ก็ไปหากรรมการหาหยังให้เพิ่นหมด
เอาเวทีคนขออนุญาต
ครับ
เอาเหรอบ่แม่นคนจัดติขออนุญาต
ก็ไปในการกับเวทีนี่ครับ
โอ้ เฮ็ดใหญ่บ่ถ้าลงมวยลงแนวใดครับมีใส่เบสนำบ่
เบียดเต็มที่ก็เอาไป2ใบครับ
เบสข้างละสองสิบ่ครับ
แม่นครับ
แล้วก็ตู้แขวนเลย
ตู้
ทั้งหมดเลย6ใบเลย
บ่ตู้ก็ไป4ครับแล้วก็เตียมีห้อนแหมครับห้อน
อ๋อใช่ว่า
ใหญ่4ก้น4ก้นไหมครับ2อัน
ใส่เสียงไมค์อย่างเดียว
ใส่ไม้อย่างเดียวครับ
เน้นไมค์เน้นไมค์
แม่นครับ
ต้องสู้เสียงคนให้มันได้
ครับ
อ๋อ เออ
แต่บ่ค่อยรับแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้มวย เฮ็ดยาก
คานแล้ว
ขี้คร้าน
<laughs> เอารวยแล้ว <laughs> เออ ก็ประมาณนี้
ครับ
เออเอาแต่ก่อนใส่คอร์ดอิหยังพี่
แต่ก่อนนั้นเป็นอนาล็อกครับ
เอาหน้าล็อกนะ
มาเปลี่ยนกันมาใส่ตัวนี้เลยครับ
เป็น มันรสชาติคือกันบ่ครับคอร์ดหน้าล็อกกับคอร์ดดิจิตอล
มันก็พูดถึงมันต่างกันบ่แต่รสชาติความอันนี้มันก็อนาล็อกและความมัน
อ่า
กว่ากันแต่เรื่องรายละเอียดมันสู่ตัวนี้บ่ได้ครับ
เออ ความดังความนั่นอนาล็อกดังกว่า
แม่นครับ มันสิได้เนื้อเสียงแบบ
แบบตรงๆป่ะ
ตรงๆครับ
ตรงๆของตู้
แม่นครับ
เออ
แต่พวกรายละเอียดมันบ่สู่ซุมนี้ครับรายละเอียดมันได้ดีกว่ามีดีเดีหยังเลย
อ๋อ
ก็เลยได้เปลี่ยนนี่แหละนี่แหละคนแนะนำครับ
เออ เออ
เอาอีกแล้ว
อันนี้ผู้บอก
คนขายของกันวะ
อันนี้ผู้ใจาย
ผู้ใจ
<laughs>
มันมีมันอันกอดตัวเดียวมันมีหมดตัวอย่างเนาะ
แม่นครับ
นี่
เอาอะไร เดี๋ยวนี้พวกอนาล็อกขายแต่บ่มีคนซื้อ
เออ แม่นอยู่ครับ
มื้อนั้นไปขายเกรดเขาให้1,000เดียวเกรดคอม
<laughs>
ทำให้เอาบ่ให้500ก็บุญแล้ว
แม่นอยู่ถ้าอนาล็อกนี่สิเพิ่มอีก rack หนึ่ง
แม่นครับ
ใส่
แม่น
EQ ใส่หยังเต็มเลย
ก็กล้องมาอยู่เฮือนไปแล้วครับ
แม่นบ่
ครับ
เอาแสดงว่ามีหลาย
บ่ครับอนาล็อกนั่นคือเอาบ่ได้ขายเลยครับยกออกเลยครับ
เอายกออกเลย
ยกเอาป้องไว้อยู่เฮือนครับ
โอ
ถึงกล้องแรก
้ โอ้ยกหลายอย่าง อืม จะใส่หน่อยลง
แม่นครับ
แต่กี้นี่เล่นดนตรีสดนี่ rack จัก rack หยังแน่เนาะ
แม่นครับ
อยู่ข้างมิกเนาะ ตอนนี้
ตอนนี้ก็ว่าสิหาเพิ่ม power อยู่ครับรออยู่รองบ
นี่ดิของเพิ่นนี่ดิ
<laughs>
รอฟังเสียงอยู่นี่แหละ
ได้ครับโอ้รถแห่นี่ ต้อง ว่า เดี๋ยว เอาตัวครับเอาถอดขึ้นรถแห่
ครับ
แม่น
วันนี้รถไล่กันต่อไปรถแห่ครับ รถแห่คันนี้
เหลือเสียงไม้บ่ทันได้เฮ็ดเสียงไม้อยู่ครับ
เออว่ะพี่ลองไหมนะเปิดไหม